ขายแครอทนะคะ แครอทของฉันดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ กินแล้วสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อไปหาหมอรักษาเลยนะคะ
โอ้โหแครอทคุณนี่ดีมากจริงๆเลยนะครับ ผมขอสองโลครับ
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ แครอทร้านคุณเนี่ยดีจริงๆเลยนะดูสดมากเลยผมขอไอ้สองโล
ได้สิคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ
ครับ นี่ครับ
รอเงินทอนสักครู่นะคะ เงินทอนได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้องโทรสั่งแครอทสักหน่อยละ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านของฉันขายดีมากเลยนะคะ คุณช่วยเอาแครอทมาส่งให้